ฮะ
อืมฮ้อน
เป็นยังไงเจฟันดีพัน
ฝันดีดี
นั่นฟันดีแล้ว
ฝันดีตัว
ฝันดีบ่
อืม
เดี๋ยวกล้องคือหันไปคนละทางบัดนี้เราก็สิเมื่อยแงนแล้ว
คือว่าทางทางพี่ นายคือว่าไปทางเปิดบัวจวบเดี๋ยวเราไปทาง
ต้องมาทางเดียวกันนะแม่ อืมบ่ได้
อ่ะโทษนะครับเด้อ
อุ้ยเที่ยงบ่
แสงเจบ่งามเฮ็ดจะได้บ่ได้ได้ถ่ายบ่ได้ต้องหามุม
เสียงบ่งาม บ่ทางพี่
พี่
งามๆเฮ็ด
หมองามตัว เอ้ยว่า
เอา
หน้าแล้ว
จุดจวบ
ไหมเอาไหม
ดำเลขก็บ่เข้าแล้ว
แล้วมันสิบ่เข้า
เออ ต้องเฮ็ดสดใส
เออทางหาจวบเออเฮ็ดแซ่บงามเด้อโทษเด้อเจ้าหั่นล่ะ
โอ้ขอโทษหลายๆเด้อ อืมจังซี่อะนักข่าวมา ลบให้นักข่าว เอา
อ่ะสวัสดีเกวออีกครั้งนะครับ
เออ
ค่ะ
เข้าเบิดนั่นล่ะ
เขาเบิร์ต
อืม
นั่นเป็น
นั่นจะได้แล้วพี่น้องนั่น
เจแห่งใดผู้เดียว
ได้ผู้เดียวอีกต่างหาก
เจว่าว่ามันมาหลักแปดเจก็ไล่เอาหลักแปดล่ะ
ครับ
พี่น้องคือบ่ได้น้ำเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังอยู่
เจบอกแต่ละแปด สามแปดสี่แปดห้าแปดหก
ค่ะ
ครับ
มือสิออกแท้ๆเจแล้วไปเอาแปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่ง ครับ
ค่ะ โอ
เจก็เลยได้
ดั
้
เขา
กไปเลยบอกครับ
เขาได้ครึ่งเดียวนึงมันบ่ดัง
ค่ะ
อืม
คร
เลขดังอื
เด็กดังเหรอครับ
ับเดี๋ยวเปิดสัญญาเป็นจะได้เจ
ม เลขดังมันมันดัง เมื่อใดก็ดังมาอีกแล้ว
ดังอีกแล้วพี่น้อง
เจว่าบอกผู้ใด
นั่นเฮามาเฮาใดก่อน
จะจะได้ก่อน
อิ้วนะคะ
จ้า
อ่ะอยู่กับเจ๊วอนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามในไลฟ์สดว่าโอ้ยวันนี้เจ๊ตังเดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะคะ
จ้า อืม
มาถามอ่าเจสดๆเลยนะคะ
จ้า
ถ้าผู้ใดมากอะแบ่งปันจากมนทการรัตมานี่
จ้า
เอาน้ำเพิ่นไป
เออ
อันนี้เดินทางมาโดยตัวเอง
เออ
ได้ก้อนหมูอีก
หน้าสด
แต่ก่อนหมู่หมู่นั้นเพิ่นมา
ครับ
หน้าสดใสเท่นี่
เจ๊ก็สิบอก เจ๊ก็สิบอกตัวเดียวเก่งๆนั่นล่ะบ่บอกหลายตัว
น่ะ
ครับ
มันสิบ่ดัง
เอาจริงๆเลยเจว่า
เพิ่นมาบอกคืนนี้สองตัว
ฮะ
เพิ่นมาบอกคืน
บอกมาขึ้น
สามตัว
สามตัว
อืม
ป้าดพี่น้องคนลุกเลยบานนี้ได้ก้อนหมูพร้อม
เพิ่นมาบอกคืนอืม
เอาได้ก้อนหมูเลยเนาะเจ
จ้า
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเจบอกว่าได้ก้อนหมูเลยนะคะ ฝันว่าจังไดเจ
ฮะ
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่ายายปู่มาบอก
ฮะ
ยายปู่มาบอกใส่หู
บอกเพิ่นเพิ่นซิมใส่บอก
จ้ะ จ้า
โอ้
เป็นปูเฮาบ่ครับเจ
บ่แม่นบ่แม่นดอก
ปูเฮาบ่
ฮะ
ว่าสิเว้าให้ฟัง
เอาเว้า
พ่อฝันว่าแฟนพ่อมาบอก แปลงกายมาบอก
แฟนเจ
จ้า
เฮ้ย
แฟนเพชรตายไปแล้ว แล้วมาบอกเลขเจสามโตว
ปาด
งวดนี้เจแล้วแล้วสิบอกลูก
แจงกายมาบอกสามตัว
อ๋อเอาไปออกอืม อืมสามโตว
โอ้ยสาธุเด้อพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งเขามาติดตาม
จ้าแฟนเจตายไปห้าปีแล้ว
FC เจ้านั้นวางสีเด้อ
อืม มันบ่ได้มาบอกข้อย
มักเจวอจังใดกะสิตามเพิ่นบอกเจต่างแล้วนี่ตาม
จ้าตามโลด อืม
เพราะว่า
จ้า
มักเจวอเว้าม่วนเพิ่นว่า
เออ จ้า
เราเว้าม่วนเราอารมณ์ดี
เริ่มดีตั่ว
FC ว่า
มาเฮ็ดให้เจ้แหน่
อ่ ค่ะอ่ะใครเป็น FC เจ๊วอกดไลค์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง
เอาสามตัวบ่
เอา
อืมตัวเนาะ
เอาสามตัวเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นไปตัดเอาก็ได้เด้อบ่ตัดก็อย่าเด้อ
โอ้แต่ว่าเพิ่นให้มานั่นสามตัว
จ้า
บัดนี้เฮาก็ไปตัดเอา
เออ
เอาสั้นบอกค่ะเจ๊
เพิ่นให้มาสามตัวลูกได้เงินหลายลูกก็ซื้อหลายตัว
เพิ่นบอก โอ
ซื้อสามตัวโลดลูกได้น้อยลูกก็สองตัวนั่นตัว
้ ค่ะ
เข้าใจบ่
ค่ะ
เพิ่นเอามาให้จักมือละเจ้
ถ้าดู มื้อคืนให้มื้อคืนเนี่ยมันก็ให้มื้อคืนใหม่ๆสดๆ
เมื่อคืนไม่ไหม้ตัวนี้สดๆตัวนี้
ไว้สดๆร้อนๆพี่น้อง
จ้า ไปเกว่าได้ซื้อดอก
ครับ
ฮะ
เกว่าสิไปซื้ออยู่เขาไว้มาขาย
โอ
ครับ
มันต่อง้วดอยู่
บ่เป็นหยังอย่าฟ้าวใจเย็นๆ
จ้า
จะได้ก็ได้อยู่แล้วเนาะ
ใจเย็นๆได้ คนกับบ้านมาเขา
สดๆแกะกล่องได้อพี่น้องค่ะ
แจกกล้องเลยแจกกล้องเลยสดบนก็ให้ล่างก็ให้พร้อมเด้อ
เอ้า
ให้เท่านั้นก็จบ
ให้เด้อค่ะ
บ่ให้ลำไรอีก
โอ้
หายเธอเดียวบ่ครับเจ้
ให้ผู้เดียว ทอดกันไปเลย
ครับ
อืม
แล้วให้มวนบ่ดัง เกสิบ่ดัง
หมายความว่าให้เธอเดียวบ่ให้อีก
เออให้ไปแล้วเขาก็ให้ตัวเดียวไปเลยบ่ให้มั่วไปอีก
บ่เปลี่ยนตัวเลข
บ่เปลี่ยนให้
ให้แล้วให้เลยชุดนี้ละ
เออให้ใช่
อืม
ถ้าเปลี่ยนมันบ่ดังมันถูกแล้วมันก็บ่ดัง
หมายความว่าแบบว่าบางเทื่อเฮาแบบ เออผู้หนึงมาเทื่อแรกก็ให้ตัวนี้พอมาผัดมาเปลี่ยนตัวอีหยังสิ
เออ เออ เออมันหลายตัวโพด FC มาว่าคือหลายตัวแท้มันยากนะคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เอาหน่อยๆแขนๆนะ
แม่น
น้อยๆ
เจเนาะ
ความ FC เนาะเจ
แค้นๆ แม่นเขาสิบ่มีเงินซื้อนำเรานั่นติ
อันผู้ให้ก็สิสับสนคือกันเนาะ
แม่นครับเราก็หลงหน้าหลงหลังอีกโอ๊ยใกล้มื้อให้ตัวเดียวนั่นล่ะ
เอาชุดเดียว
สุดเดียวเก่งๆ
ชุดเดียวเจ
เอ๋อ
งๆนะคะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขของเจ๊วอนะคะให้ก่อนใคร
นั่นล่ะ จ้าดังงวดนี้ดังคักๆแม่น
ดังแน่เนาะเจเนาะ
ยายเอามาให้แหม
ดังคักๆเบื้องหนาวแล้วเด้อพี่
ครับ
เออยายเอามาให้สดใสหน้าสดใสคือหยังนะปู่มาแล้วปู่เขามาแล้วปู่เขามาแล้ว
น้องหนาสดใสบานนี้ หนาสวยเอ้ยปูมาแล้วปูมาแล้วพี่น้อง
อา
เจ็ดเจ็ดเออขีดถอดพี่รัดได้เนาะเพิ่นเต้นน้ำ
จ้า
พี่รัดเอ้ยมาเอาก่อนเหรอเด้อนี่
นั่นล่ะ จ้ามาก่อนหมู่พันมาดอก
ครับ
อ่ะเพิ่นว่าให้มาบ่
มนตการมื้อนั้นมาหาเราอยู่มื้อนั้นมา
บ่
อืม
มาบ่
พอแล้วว่ามามาแปดเด้อลูกเอ้ยบอกเพิ่นแปดเอาหมื่นคูณหมื่นหรือลักมาแปดมันก็เข้า
มือใดบอกแปดเอามือคูณเมิน
ก่อนก็เรียกออก
มื้อสุดท้ายน่ะมนตการมากับลูกเป็นเป็นตาท่อมเป็นแม่ยิงน่ะผู้ชายน่ะ
โอ้ โอ้จ้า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 โอ้
คนน่ะ สองคนมื้อสุดท้าย
บอกไป
อืม
ว่าเอาแปดหมื่นคูณหมื่น
เออเลขมาแปดเด้อหลายเอ้ย
เอามันก็เข้าแปดหนึ่งตัว
บอก มันก็ มันก็เข้าแหล้วมันก็เข้าเขาทันมาจังว่าเลขเจ้เข้ามีแต่เจ้ได้ผู้เดียวหมู่บ่ได้
อืมครับครับ
เจ๊บอกสุดท้ายแมันบอก
จ้า
เจ๊บอกตัวใดคงสุดท้ายค่ะ
เก้ก็รัก เก้บอกแต่ว่าแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
โอ้
บาดมื้อสุดท้ายไปหยอดอีกเพิ่นเอาแปดหนึ่งแปดสองอืมงวดนี้มันมาหลักหนึ่งบัดนี้
นั่น
หลักงวดนี้หลักหนึ่งเด้อ
อันนี้หลักหนึ่ง
อืมใช่งวดนี้มันสิมานี่อันวิ่งหนึ่งก็ได้
ค่ะ งวดนี้หลัก
เด่นหนึ่งไปเลยบ่ครับ
หลาย เน้นหนึ่ง
อืม
แต่เลขสามตัวเจ๊ก็สิบอกแค่นี้ล่ะ
เด่น
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
จะไปลงเอาเลขอันหนึ่งหั่นว่าเอาเลขสามตัวก่อน
เอาสามตัวสาม
ครับ
สองตัวก็สิให้สามตัวก็สิให้
ตัว มันตัวใดล่ะเจ้
จ้าพอแล้วล่ะไปมา
แล้วไป
แล้ว
ตั้งกล้องใส่แหม
พอแล้วละไปพอก็เขียนซาแท้
อืม
แล้วครับแล้วแล้ว
ท่านใจนะแม่
ช้ำใจ
ครับ
เออเนาะเจ้
จ้า
คิดฮอด
สามตัวมีตัวหยังแน่เจ๊
อืม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองมันคือเรื่องกันดีแท้
อืม เจแฟนเจมาบอกสองสามตัวเดียวน่ะ
ฮะ
อืม
มาบอก สองสามบ่ค่ะ
เออ มันตายไปแล้วมันตายอะ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าจังไดเจ๊
เพิ่นมาบอกเลขว่า เอาเงินไปแจกคนมหนึ่งมมมสองมสามแน่บางสิ
อ๋อแฟนเจนี่มาบอก
บอกเป็นตัว ย่า
ว่าให้เอาเงินนี่ไปแจกมหนึ่งมสองมสามบ่ค่ะ
อืม เออเมื่อคืนนี่
ปาด
เอาไปให้เขาซุ่มเรียนมหนึ่งมสองมสามนะ
มันหมายความว่าจะได้ล่ะพี่น้อง
เออ พอเขาว่าหนึ่งสองสามมาแล้ว
โอ
เวลาพอบอกคิด้ลุกขึ้นมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
จ้า
เจก็เลยว่าเลขหนึ่งนี่ต้องมีแมันบ่ค่ะ
อืม ปลาเลขล่างไม่เกสิบอกแล้วบัดนี้
อันนี้เลขบนเด้
ครับ
เลขบนก้อนเด้อนั่นเด้อพอมึงหนึ่งสองสามนั่น
สามตัวบนหนึ่งสองสาม นะ
ถ้าสองตัวเอาบอกเขาเอาสองสามเด้อ
โอ้เด็กตัวเดียวกันเลย
โอ
เออ ตัวเดียวกันบอกเขา
้
เน้นๆนี่ตัวนี้เจ้
แต่ว่าสองตัวนี่สองสามบอกค่ะเจ๊
เน้น อืม จ้า
อ่า
เลขสามตัวหนึ่งสองสามสองตัวสองสาม
ครับ
เขียนถือว่าล่ะพ่อมึง
ถือบ่พอมึง
ถือครับถือเขียนละเอียดแท้
เออ
เอาเลขล่างให้แล้วเนี่ยบัดนี้ล่างก็มี
ครับ
อ๋ออันอันนี้เป็นบนมันบอกค่ะเจ๊
ใช่
อ่าเขียนล่างเขียนล่างพี่
อืม
เลขล่างให้เนี่ย
ก็ได้เขียน
อืมนะ
เอาเท่อนั้นปล่อยไปเท่อนั้น
เอออ่ะ
เอาเอาชัดๆไปเลย
อืม
สัดๆสวยๆงามๆ
เลขล่างเอาสิบเก้า
ล่างสิบเก้า
สิบเก้าหนึ่งเก้านั่น
โอ้ล่าง
เจ๋งเจ๋งอืม
เอาเจ๋งเจ๋งๆล่าง
เฮ็ดได้หนึ่งเก้าอืมแล้วหนึ่งเก้า
ชุดเดียวอะครับ
ชุดเดียว
ไปกลับน้ำ
ชุดเดียวเลย
เท่านั้นอืมสิบเก้า
แล้วแม่ล่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่เจเน้นตัวใด
บ่ บ่กลับละ
บ่ต้องกลับเจว่าบ่ต้องกลับเลย
ฮะ โอ้หนึ่งเก้าไม่ต้องกลับ
เออ
เอา
เจนี่บ่ให้กลับ
เรียก เก๋เก๋ไว้กลับ ตัวเดียว
พี่น้อง
เอากันแขน
แน่
อย่ากลับก็แล้วแต่
เลย
กินแขน
เอา
โอ้ค่ะ
เจฟันไว้ที่แล้วนี่กินแขน
ครับ
นะ
เจได้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเจวอนะคะ
หนึ่งสองสอง
มันสิหลายโต
อ่ะใครเข้ามาใคร
มีเท่านั้นล่ะ
ครับ
ได้ยินก็ฟังไว้
หนึ่งสองสามก็สิบเก้าแต่นางสองสามสามสองสามสองสามบ่กลับไปยากให้เจ้า
จ้า บกลับกระยา
อืม บอกไปเท่านั้นมันสิว่าหลายโต
บอกไปเท่านั้น ค่ะ
เอาแขนแขน
มันแขนแขน
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ
จ้า
วงกลมสองสาม
เออว่องให้เพิ่นเออ นั่นละ
ล่างกับวงบ่
ว่องไว้เออนั่นละว่อง
วงไปเลยเม็ดเดียว
เอาเอาให้เจถือให้เจสู้
ไว้ละครับ ตัวเดียวนั่น เจโซ่ให้เกฟันได้เกเขียนไว้หัน
เอา
จักเปอร์เซ็นต์เขียนเลยเจ
พันเปอร์เซ็นต์พุ่นละ
เอาพัน
เออเอาเขียนหนึ่ง
เอานี่พันเลย
เปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมันมาหนึ่งเลขงวดนี่
เขียนตัวใหญ่ๆนะแม่หนึ่งพันนะมันก็บ่มั่นใจหรอก
เออ ไปนี่ไงตัวใหญ่ล่ะ
เอาใหญ่ๆเลย
เออนั่นล่ะ
นะเจ
จ้านั่นล่ะ
ใหญ่ๆเลย
มันใหญ่ล่ะ
เพราะว่าความมั่นใจมันสูง
มันมา อ๋อ
บ่แม่นพันเนี่ยเป็นหมื่นบาทนี่
เออฮัลโหลแล้วมึงไปเถอะ
หน่วยสิบร้อยพัน นับยังไงเป็นหมื่นวะ
บอก
เจ็ดตังก็ดี
ยายบ่เคยมาบอกเสียมาบอกเมื่อคืนนี่นะแต่ก่อนมีแต่ปูหนองหานมา
นั่น เห็นบอบาทเนี่ย
อย่าก่อนมีแต่ปูหนองหานมาบ่คือแปลกมากแล้วมัน
เจสู้ จะได้เจถืออยู่บ่เบิ่งกันดู
จ้าหนึ่งสองสามนี่ล่ะนี่น่ะ
ครับ ตัวนี้นับเจเนาะ
หนึ่งสองสามอีหยังสิบสองสองหนึ่งมีหยังเขา
ก็ตัดวินวินสสองตัว
โอ้เพิ่นตัดเพิ่นตัดให้ FC
ดี
หนึ่งสองสองหนึ่ง
เออก็เออ
สองสามสามสอง
สลาดให้ FC ก่อน
เตะเสร็จแล้วเขาเจ้าอยู่เตะอืมเขาจะบอกว่าเขาหลายตัวเตะ
ครับ ครับ
บอนี่เด้เฮาก็เน้นตัวนี้เด้
เออ บ่กลับตับแตกเนาะ
ครับ
แมน
ยาเขาเนี่ยเรียกเขาเนี่ย
เจให้แค่สามหางนี่หนึ่งสองสาม
เออเออสอง เออทอที่สามหางเนี่ยตัดเอาเด้อนี่
แมนอันที่เหลือนี่เฮาแจงให้
ครับ
FC ซื่อ
จ้าพระฉลาดเนาะ
ขยายให้
ๆจ้า
จ้าเอานี่ละนี่ร่างสิบเก้านี่สองสามได้บน
ครับ ตรงเป๊ะบ่ครับเนี่ย
เลขสามตัวหนึ่งสองสาม
ครับ
ค่ะ
มันออกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ย
ฮะ
สาธุ
เนี่ย
อีหยังก็รางวัลที่หนึ่ง
มันจะออกนี่เนี่ย
ก็เอาดีแท้
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสองสามเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามในวันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สามตัวเนี่ย
รางวัลที่หนึ่ง
เออเรียกล่างมันออกสิบเก้า
ครับ
ค่ะ
เรียกมาหนึ่งนี่ล่ะเฮ็ดได้แล้วดิ
อื ม
เฮ็ดได้แล้ว
นั่น
ใส่
นี่
เจโชมาแล้วบานนี้อ่ะ
หัวก้อนกับเทศได้คือกัน
อ่ะแคปหน้าจอเด้อ
อันนี้คือ
อืม
เลขฝันแม่นบ่เจ
ฝันว่าย่ายมาบอกด้วยนี่
แฟน แฟนเก่ามาบอก
ฝันว่า
แฟนเก่ามาบอก เป็นจะแปลก
แฟนเก่ามาบอก
แม่กบ <laughs> ยาปูนังหารแปลงให้เป็นย่ายแฟนปูมาบอกแม่
โอ้เพิ่นแปลงร่าง
ครับ
เออเปลี่ยนร่างให้แฟนแม่มาบอกยาปูนังหารน่ะนะ
โอ้เฮียปูน้องหาน
ครับ
มันมาสิงให้มาบอก
เพิ่นแปลงร่างมา
อืมอืมอันนี้มาบอกใส่หูสามโตเมื่อคืนนี่
ค่ะ บอกใส่หู
ฟ้าจะมาสวยแท้เจ
สวยเกกับว่าเขียนไว้เยี่ยมง่ายๆนั่นล่ะ
หนึ่งสองสาม
เขียนแล้วมาเขียนไว้บ่มีให้มาเลยบอกผู้เดียว
เน้นๆสองสามนะครับ
โอ้บ่ทันได้มีไผใดเด้อพี่น้องเด้อ
หมู่มากก็สิบอกตัวเดียวเท่านั้นละมันก็สิดัง
ครับ
ผู้ใดมาก็บอกตัวนี้เนาะเจเนาะ
จ้า
อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
ล่างเม็ดเดียวคือหนึ่งเก้านะครับ
นั่นละแม่นแม่น
ครับ เจว่าบ่ต้องกลับก็ได้ตัวนี้
เลขเกมแม่นแม่นที่ว่าไปเขาออกก็เขียนที่นั่ง
ครับ
ค่ะ
หวดว่าหากับพิษแต้มหนึ่งหวดตะกี้
อืม
แปดเจ็ดมันออกซื้อแปดหกไปออกแปดเจ็ดนะ
ครับ
ค่ะ
นั่นละหวดที่เขา
อ๋อ
รักแปดมันมารักแปดก็วิ่งแปดนั่นละได้บอกเขาอยู่
อืม ค่ะ
แม่ก็มัดแต่ว่าได้แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
แต่ว่าเฮาบอกแปดเนี่ย ได้บอกไปก็เลขออก
ก็เรียกออกเลยบอกแปดน่ะ
อืม
มันมันออกไปรักแปดอีหลี
ผู้ใดใดไปแน่ซ่องใดใดไปแน่
ได้เบิดทุกซ่อง
โอ
อืม้
แต่ว่าที่แน่ๆนะ
งวดที่สมมติว่ามาซอกรักหนึ่งมันก็แม่นหนึ่งนั่นมันก็มาดิบัดมันสิมีหนึ่งตลอดหนึ่งมาก็สิหนึ่งเก่าหั่นตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
โอ
นั่นล่ะ
ตำตัวนี้เลย
้
ตามตัวนี้ล่ะ
ครับ
ถ้าเป็นล่างจะเป็นหนึ่งเก้า
เออ เออ มัน
ถ้าเป็นบนนี่สองสาม
หนึ่งสองสามมันละเออ
สามตัวหนึ่งสองสามเนาะค่ะ
เออแล้วว่าเลขมาหนึ่งเด้องวดนี่นั่นล่ะ
อืม
หนึ่งมาแน่
มาหนึ่งมาเนี่ยจักสิจักตัวใดเด้อจักสิตัวใด
พันเปอร์เซ็นต์เจวอมั่นใจนะครับ
มัน
อืม ค่ะ อ่ะ พี่น้องจังใดกับพิจารณาเพราะว่า